ถึงเวลาแล้วครับที่เราจะแก้กฎหมายข้อนี้ แก้กฎหมายข้อนี้ปุ๊บผู้หญิงมีความสุขครับผู้ชายจะแต่งงานกันเร็วขึ้นตัดสินใจง่ายไม่เยินเยอะ เราใช้กฎหมายเก่ามานานแล้วจดทะเบียนสมรสอะไรเงี้ย ทุกวันนี้นะครับจดครั้งหนึ่งแปลว่าใช้ได้ตลอดชีพ ผมคิดว่าเราน่าจะเอากฎหมายเกี่ยวกับยานพาหนะใบขับขี่อะไรเงี้ยมาประยุกต์ใช้ เฮ้ยจริงๆแต่ก่อนมันใช่ไหมมีใบขับขี่ตลอดชีพเดี๋ยวนี้ไม่มีแล้ว ต่อกันปีต่อปี ต่อไปแต่งงานจดกันปีต่อปี ถ้าอยากจะคบกันต่อก็ไปต่อทะเบียนที่อำเภอ ดีด้วยจะได้เช็คสภาพก่อน บางทีช่วงบนได้แต่ช่วงล่างเจ๊งไปแล้วอ่ะ ขจัดปัญหาการหย่าร้าง